สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอคค่าคุณย่า Channel นะคะ วันนี้นะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆ FC ที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศทุกๆท่านนะคะ วันนี้มอคค่าคุณย่ามีความยินดีอย่างยิ่ง วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ ตอนเช้าก็เลยเข้าไปหัวไร่ปลายนานะคะ ก็เลยเข้าไปเก็บลูกหมากเหลี่ยม เขาชื่อหมากเหลี่ยมนะคะ เป็นมะกอกนะคะ ชื่อมะกอกเหลี่ยมนะคะ เขามีประโยชน์เยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้เป็นผลไม้หายากแล้วนะคะ เป็นผลไม้โบราณนะคะสรรพคุณของเขาดีเยี่ยมเลยนะคะเพื่อนๆทุกคน นี่นะคะเขามีวิตามินซีสูงมากเลยนะคะเพื่อนๆคะเขาจะมีวิตามินซีสูงมากเลยนะคะ แต่ละลูกละลูกนะคะ ที่เขาลูกเป็นสีเหลืองนี่คือเขาแก่จัดแล้วเขาร่วงหล่นลงมานะคะมอคค่าก็ไปเก็บลงมานะคะ มันอยู่ตามป่าเบญจพรรณนะคะตามหัวไร่ปลายนานะคะเพื่อนๆทุกคนคะมอค่าเก็บมาได้เยอะมากเลย ก็เลยเอามาล้างทำความสะอาดแล้วรอให้แห้ง ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆ FC ทุกท่านได้ชมได้ดูกันได้ฟังสรรพคุณของเขาด้วยนะคะ ในมะกอกเหลี่ยมนี้นะคะ คือเขาจะมีภาษาเรียกได้หลายอย่างนะคะ เขาก็ชื่อมะกอกป่านะคะมะกอกป่าหรือว่ามะกอกเหลี่ยมนั่นนะคะมันชื่อมะกอกเหลี่ยมนั่นนะคะชื่อแบบนี้จริงๆไปคือไปศึกษามาแล้วว่าเขาชื่อมะกอกเหลี่ยมนะคะ สามารถที่จะเอาไปดองทำเป็นยา แล้วก็มาทานเป็นอาหารได้ด้วยนะคะ นี่นะคะสรรพคุณของเขามีวิตามินซีสูงมากนะคะ เขาสามารถนะคะ สามารถป้องกันโรคเลือดออกในไรฟันหรือว่าโรคลักกระปิดลักกระเปิดได้ด้วยนะคะเพื่อนๆคะแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ เขาเป็นผลไม้โบราณนะคะ ตอนนี้เริ่มจะหายากแล้วนะคะ นี่ก็มีต้นเดียวนะคะ แถวแถวบ้านมอคค่าก็มีอยู่ที่หัวไร่ปลายนาของมอคค่านี่แหละต้นเดียวนะคะ แถวนี้นะคะ อาจจะแถวอื่นอาจจะมีอีกก็ได้นะคะ แต่ ตรงที่ใกล้ๆมอคค่าคุณย่าอยู่นี้มันจะมีอยู่ที่หัวไร่ปลายนาของคุณย่ามอคค่าเองนะคะ ก็เลยไปเดินออกกำลังกายไปสำรวจว่าเขาร่วงหล่นลงมาหรือยังเขาร่วงหล่นลงมาแล้วค่ะเพื่อนๆคะหน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะมีทั้งสีเขียวสีเหลืองนะคะเพื่อนๆคะข้างในของเขานี่นะคะ ก็จะเป็นฝักนะคะ จะมีนะคะเขาจะมี3กลุ่ม3ซีกนะคะ พอผ่าออกมานี่ก็มีเป็นรูปดาวเลยนะคะ เป็นรูปดาวมี3แฉกเลยนะคะเพื่อนๆคะแล้วข้างในก็สามารถรับประทานได้ด้วย แต่เราไม่ไปรับประทานที่ข้างในนะคะ เพราะมันต้องผ่าออกมาก่อนนะคะ เราจะรับประทานที่เปลือกของเขานี่เลยนะคะ การรับประทานของเราก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แค่นำไปดองนะคะนำไปดองไว้สัก7วัน พอดองได้7วันแล้วก็แช่ในตู้เย็นเลยนะคะสรรพคุณทางยาของเขามีเยอะมากเลย แล้วก็สามารถทำเป็นอาหารได้ด้วยนะคะ พอเราดองเสร็จเนี่ยนะคะ เราก็สามารถเอาไปต้มไก่ได้นะคะ เขาเรียกว่าต้มไก่หมากเหลี่ยมนะคะ มันชื่อหมากเหลี่ยมหรือว่ามะกอกเหลี่ยมนะคะเพื่อนๆคะเอามาใส่ต้มไก่นี่โอ้โหรสชาติเปรี้ยวๆของเขานี่อร่อยจี๊ดจ๊าดเลยนะคะกลมกล่อมหอมละมุนเลยนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ วิตามินซีของเขาสูงมาก แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะเพื่อนๆทุกท่านคะ เมื่อเช้ามอคค่าก็เก็บมาได้1กระจาดเลยนะคะ แล้วบางส่วนก็นำไปดองแล้วนะคะ การเราไปนำไปดองเราจะใส่ดองไว้ในไหเล็กๆ หรือว่าดองไว้ในโหลแก้วก็ได้นะคะเพื่อนๆคะเมื่อเช้ามอคค่าได้มาเยอะไงมอคค่าก็เลยเอาใส่ไหไปแล้ว ก็เลยไม่ได้เอาตอนที่ดองใส่ไหมาให้ชมก็เลยเอามาสรรพคุณแล้วก็เอาลูกสดๆของเขามาให้ชมก่อนนะคะเพื่อนๆคะการดองก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เราดองนะคะแล้วก็ต้มน้ำเกลือนะถ้าประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ก็ประมาณ2กิโลนะคะ ถ้าประมาณ2กิโลนี้ก็ใส่เกลือแกงหรือว่าใส่เกลือไอโอดีนนะคะ3ช้อนโต๊ะเลยนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลยนะคะ แล้วก็ดองใส่น้ำพอท่วมของมะกอกเรานี่แหละนะคะ รอไว้ให้เย็นก่อนนะคะ มะกอกของเราไม่ต้องไปต้มเลยนะคะ ไม่ต้องต้มเลยค่ะ เราต้มเฉพาะน้ำเกลือนะใส่น้ำใส่เกลือหรือว่าใส่เกลือไอโอดีนหรือว่าใส่เกลือแกงนะคะ3ช้อนโต๊ะเลยนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ไปผสมให้ละลาย รอให้เย็นนะคะ ก็กะว่าให้มันท่วมมะกอกหรือว่ามะกอกเหลี่ยมของเรานี่แหละค่ะให้ท่วมพอดีเลยนะคะ ก็เลยมาสักประมาณ1ข้อมือประมาณนี้นะคะเพื่อนๆคะแล้วก็ดองไว้ประมาณ7วันสีของเขาก็จะเป็นสีเหลืองนะคะเพื่อนๆคะก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองรับรองว่าเขาเนี่ยอยู่ได้สภาพนี้เลยนะคะ คือจะไม่ยุ่ยไม่เปื่อยไม่เน่านะคะ ก็จะอยู่สภาพนี้เลยนะคะ เกลือแกง3ช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณ3ช้อนโต๊ะแล้วก็ อาจจะเป็นเกลือไอโอดีนตามชอบเลยนะคะเพื่อนๆคะแต่แนะนำให้ใช้เกลือไอโอดีนนั่นแหละเพราะเขาจะมีสารไอโอดีนป้องกันโรคหลายๆชนิดด้วยนะคะเพื่อนๆคะ สรรพคุณของมะกอกดองนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็มีวิตามินซีสูงมากเลย ป้องกันเลือดออกในไรฟัน แล้วก็ป้องกันโรคลักกระปิดลักกระเปิดด้วยนะคะเพื่อนๆคะก็เลยเอาความรู้เล็กๆน้อยๆประโยชน์เล็กๆน้อยๆนี่นะคะ เอาของดีมีประโยชน์มาฝากเพื่อนๆแล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ แนะนำว่าบ้านใครมีนะคะ เอามาดองนะคะ อย่าทิ้งนะคะ ตอนนี้เขาเป็นผลไม้หายากแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มจะหายากแล้วค่ะ เพราะเขาเป็นผลไม้โบราณ คนสมัยใหม่นี้จะไม่ทราบเลยนะคะ ถ้าไม่ไปศึกษาหรือว่าไปค้นคว้าจะไม่ทราบเลยว่ามะกอกเหลี่ยม หรือว่ามะกอกป่าเนี่ยนะคะ มีประโยชน์มากเลยค่ะ รสชาติอร่อย รสชาติจะเปรี้ยวๆนะคะ ถ้าทานสดๆนี้รสชาติของเขาจะเปรี้ยวกลมกล่อมนะคะ เปรี้ยวแบบ จี๊ดจ๊าดอร่อยเลยนะคะ เพื่อนๆคะ คลิปนี้ก็เลยเอาของดีมีประโยชน์เอามะกอกเหลี่ยมมาฝากเพื่อนๆแล้วก็ FC ทุกท่านนะคะมอคค่าดองแล้วนะคะตอนนี้ได้1วันแล้วนะคะ อันนี้ก็เลยเอาผลสดๆของเขามาให้ดูนะคะเพื่อนๆคะการดองก็ไม่ยุ่งยากสรุปว่าการดองก็ใช้ประมาณเกลือแกงถ้ามะกอกของเรามะกอกเหลี่ยมของเราประมาณ2กิโลเราก็ใช้เกลือแกงนี้3ช้อนโต๊ะเลยนะคะหรือว่าเกลือไอโอดีนก็ได้นะคะเพื่อนๆคะ แล้วก็เอาไปตั้งไฟ ให้เดือดนะคะให้เดือดประมาณ5นาทีเกลือก็จะละลายแล้วนะคะก็ยกลงนะคะยกลงพักไว้ให้เย็นพอเย็นนะคะเราก็เอานำมะกอกสดๆของเรานี้ไปดองเลยนะคะไม่ต้องต้มนะคะดองเลยแต่รอให้น้ำเกลือเย็นก่อนนะคะแล้วก็ดองไว้ประมาณ7วันในอุณหภูมิห้องนะคะพอได้7วันแล้วนะคะก็เอาเข้าในตู้เย็นเลยนะคะก็จะได้คงสภาพแบบนี้ตลอดไปรสชาติเปรี้ยวแล้วก็ดองแล้วนี่ก็จะเปรี้ยวแบบอีกรสชาติหนึ่งนะคะสามารถต้มใส่ไก่หรือว่าทำต้มยำหรือว่าเอาไปต้มจืดแบบนี้ก็ได้นะคะต้มจืดกระดูกหมูเนี่ยโอ้โหอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้ขอบคุณนะคะที่มาฟังให้จนจบขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณทุกๆการรับชมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ